สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2567 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันอาทิตย์ ก็ออกมาหารายได้พิเศษนะครับ มาขับแกร๊บเหมือนเดิมครับผม เช้านี้ผมเริ่ม เปิดแอปนะครับ เริ่มออนตั้งแต่เวลาประมาณสัก 6 โมงนะครับ เรามาดูว่า เรารับได้กี่งานแล้วนะครับ กดเข้าตรงนี้นะครับผมตรงนี้ ตรงรายได้ครับ กดเข้าไปนะครับ นี่ครับเขาก็จะแสดง หน้ารายได้แล้วก็กระเป๋าเครดิตให้เราเห็นนะครับ เรามาดูตรงรายได้ครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ปั๊บ กดเข้ามาแล้วนะครับ วันนี้เรารับงานทั้งหมด 3 งานครับ ได้รายได้ประมาณ 233 บาทนะครับ อันนี้คือเป็นรายได้สุทธิที่หักเปอร์เซ็นต์จาก Grab แล้วนะครับผม เรามาดูรายการนะครับ 3 รายการมีอะไรบ้าง กดเข้าไปครับ นี่ครับวันอาทิตย์ที่ 14 นะครับ มกราคมนี่ครับ 233 บาทนะครับ งานแรกจะอยู่ล่างสุดครับ ตรงนี้นะครับ งานแรกผมออนประมาณ 6 โมงครับ งานแรกเข้ามาประมาณ 6:57 นาทีนะครับ อันนี้คือ รับจาก ถนนเด่น 5 นะครับ ไม่ใช่ รับจาก แถวเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ ไป แถวหลังตะวันแดงนะครับ งานที่ 2 ก็รับจาก ดีคอนโดเชียงรายตรงข้ามกับเซ็นทรัลนะครับ ไปส่งแถวถนนพ่อขุนนะครับ งานนี้มาไกลหน่อย มาไกลนะครับ ก็คืองานที่ผมอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ มารอปัจจุบันนี้ก็คืองานรับจาก เลอเมริเดียนเชียงรายนะครับ เป็นโรงแรมมาส่งที่วัดร่องขุนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ดูสักงานรายละเอียดตัวอย่างสักงาน เอางานสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ งาน ที่มาวัดร่องขุนคืองานนี้นะครับผม กดเข้าไปครับตรงงานนะครับ นี่ครับ รายละเอียดทุกอย่างที่เขาจะบอกหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือรับจากโรงแรมเลอเมริเดียนเชียงรายรีสอร์ททางเข้าล็อบบี้นะครับ มาวัดร่องขุน นะครับ อันนี้ก็คือสีเขียวคือเส้นทางแนะนำ นะครับ อันนี้เส้นทางที่เราใช้จริงก็คือตรงนี้เส้นสีฟ้านะครับผม นี่ครับแผนที่ ในเมืองนะครับ มาวัดร่องขุนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่ลูกค้าใช้นะครับ ลูกค้าเลือกใช้จ่ายเป็นแกร็บเปย์ก็คือใช้บัตรเครดิตนะครับผม บริการที่ใช้ก็คือจากแกร็บก็คือเป็นรถยนต์ส่วนบุคคล4ล้อนี่แหละครับผม เป็นรถเก๋งธรรมดานี่แหละครับ ระยะทางตรงนี้เขาจะบอกเลยนะครับ อันนี้ก็คือว่าจาก ต้นทางมาถึงปลายทางนี่ครับประมาณ 15 กิโลเกือบ 16 กิโลครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 21 นาที อันนี้ก็คือเป็น ใกล้เคียงกับความจริงมากเลยนะครับผมนี่รายได้อันนี้ก็คือรายได้สุทธินะครับ122 บาทนะครับ ทีนี้มันจะมีรายละเอียดในการ รับรายได้อีกมันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ครับนี่เห็นไหมจากจุดตรงนี้ลงมานะครับเรามาดูนะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดรายได้นะครับรายได้สุทธิของเรา122 บาทนะครับ ค่าโดยสารมันทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่162 บาทนะครับ ค่าธรรมเนียมเขาก็จะหักค่าธรรมเนียมคิด เพิ่มตามความต้องการรถอันนี้ก็หักเป็น1 บาทนะครับ หักค่าคอมมิชชั่นไป41 บาทนะครับ ยอดสุทธิก็เหลือ122 บาท อันนี้ก็คือของเรานะครับทีนี้เรามาดูใบเสร็จลูกค้านะครับ ใบเสร็จลูกค้าคือตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปดูครับ มันจะเข้ายากหน่อยอ้าวเข้าแล้ว อันนี้ก็คือใบเสร็จลูกค้านะครับผมนี่ฮะ ก็คือค่าธรรมเนียม ค่าโดยสารรวม163 บาทนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมการใช้แอปอีก20 บาทรวมผู้โดยสารจ่ายทั้งหมดนะครับ183 บาทนะครับ183 บาทนะครับผม นี่ครับ เบ็ดเสร็จแล้วก็คือเรารับ122 บาทมันจะมีรายการหักนะครับทั้งหมดตรงนี้นะครับมันจะขึ้นหน้า จอโทรศัพท์ของลูกค้าขึ้นราคานี้นะครับแต่ว่า มันจะขึ้นตรง รายได้ของเราจะขึ้นตัวราคานี้นะครับอันนี้คือไม่งงนะครับตรง นะครับเนาะไม่งงนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ รับไป3งานครับเช้านี้นะครับผม ก็คงจะอยู่กันไปยาวๆครับวันนี้ สักทุ่ม2ทุ่มครับผมเช้านี้ได้3งานไปแล้วนะครับ เรามารอดูลุ้นอีกทีว่าวันนี้ในวันอาทิตย์เนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับรายได้เท่าไหร่ในวันนี้นะวันอาทิตย์นะครับผม คลิปนี้ก็เบาๆครับ ขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ